สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาดูงานกระถางต้นไม้นะคะ จากหินแท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานที่เตรียมจะส่งลูกค้า ไซส์ก็ตามที่ลูกค้าแจ้งนะคะ รายละเอียดงานก็จะเป็นตามที่ลูกค้าบีบให้เลยนะคะ จะเป็นเน้นทรงธรรมชาตินะคะพวกนี้ราคาจะเป็นกิโลนะคะ งานใส่กระถางต้นไม้นะคะ จะเป็นงานที่ลูกค้าส่งออกนะคะ ก็ของจริงสวยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินที่เราคัดมาแล้วนะคะโทนหินที่เห็นเป็นสีนี้คือจะเป็นสีธรรมชาติเลยนะคะ สีจริงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่เคลือบเงาเพิ่มนะคะ เพราะว่าต้องการเน้นธรรมชาติ หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอเมืองค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox หรือว่า add ไลน์ตามหน้าเพจได้เลยนะคะ ถ้ามีเวลาแอดมินก็จะมาอัปเดตงานให้ดูเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย